สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า หลังจากเสร็จจากอ่า อ่าเฮ็ดฮ้าน ให้อ่าหมากอื้อเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆชีวิตคนสวนเฮาก็
สวนยามเย็นเด้อพี่น้องจ้ะ ไปสวนยามเย็น
หลายเวียกเฮ็ดนะจ้ะพี่น้องงานในสวนเฮานี่บ่เป็นธรรมดาสิพาพี่น้องเฮาไป อ่าถอนหญ้าทำความสะอาดให้อ่าต้นอ่าทุเรียนน้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะกำลังขึ้นงามจ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ว่าหญ้าก็ขึ้นนำพร้อมพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นนำพร้อมก็สิได้มาเอาหญ้าออกให้แต่ว่าอยู่ใกล้ต้นก็สิได้ค่อยนั่นเอาเด้อพี่น้องอยู่ต้นอยู่อ่าติดโคนต้นก็สิบ่ได้อ่าบ่ได้ถอนดึงขึ้นคักก็สิได้เด็ดๆไปเอาพี่น้องจ๋าอืมก็สิได้เด็ดๆเอาเพราะว่าย้านอ่า คันสิดึงรากหญ้าขึ้นพร้อม อ่าก็ย้านเพิ่นไปสะเทือนอัน รากอ่าทุเรียนน้อยนำเนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็สิได้เด็ดๆเด็ดๆเอาจ้ะเพื่อนๆเด็ดๆเอากำๆเด็ดๆเอาจ้ะพี่น้องบ่ให้รากเพิ่นถอนขึ้นมานำเนาะจ้ะอ่ายายหนอมก็ หาถอนหานั่นออกหาอยู่ละอยู่ห่างๆนี่ถอนได้จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอ่าอยู่ในโคนอยู่ในอันตรงตรงช่วงปากถุงเพิ่นเนาะอยู่ใกล้โคนประมาณจักฟุตหนึ่งนี่เราก็ สิค่อยๆกำเอากำๆให้หญ้าขาดเอาบ่ให้บ่ถอนบั่นเถาะอืมบ่ถอนบ่ถอนรากออกพร้อม เพราะว่ามันสิจะไปไปถอนขึ้นก็สิรากน้อยรากฝอยรากหยังเพิ่นก็สิหลุดขึ้นมานำนะจ้ะเพื่อนๆจ๋าอืมได้ได้ยินอ่า อ่าอ่า อ่าชาวสวนอ่ามือโปรเพิ่นเนาะอ่าชาวชาวสวนใหญ่เพิ่นบอกมาเนาะจ้ะเพิ่นยายหนอมก็เลยมาลองปฏิบัติตาม อ่าคำแนะนำเพิ่นบอกมาเนาะจ้ะก็ดีดอกจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นบอกเออถามเพิ่นเพิ่นก็เว้าสู่ฟังนั่นนี่เนาะอืมเพราะปกติเราก็สิบ่ค่อยได้ดูแลต้นน้อยปานใด อืมต้นนี้ก็ อ่าหึมโพดจ้ะพี่น้องจ๋านี่ต้นนี้ก็หึมขอแต่ว่ารอดมาได้ก็ไคอยู่จ้ะเพื่อนๆอ่าหมดหน้าฝนแล้วก็น่าสิไคอยู่จ้ะเพื่อนๆจ๋าก็สิคอยนั่นอยู่ พี่น้องเอ้ยต้นนี้ก็บ่แม่นธรรมดาจ้ะเพื่อนๆจ๋า ต้นนี้ก็จั่งว่าก็จั่งว่าอั่นอั่นเกิดได้อยู่ซุหม้องเนาะอิหยังสิเกิดก็เกิดได้จ้ะเพื่อนๆจ๋าอืมก็จั่งว่าอ้ายเลาน่ะมาอั่นเอาต้นอั่นเอาต้นทุเรียนที่เหลียวที่ตอเห็นนี่พี่น้องจ๋าที่เราเห็นตออยู่นั่นน่ะต้นใหญ่ต้นเก่าอ่าเพิ่นตายแล้วเลาก็เลยมาอั่นเลาก็เลยมาเอาออกให้อ่า จั่งใดจั่งค่อยอ่าอั่นหักลงมาน่ะมาพาดเข้าตรงนั้นพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆ เข้าตรงช่องว่างระหว่างสองต้นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยเข้าตรงช่องว่างระหว่างสองต้นกำลังงามยอดอวตัวอยู่พี่น้องก็เลยดูล่ะถากลงมาบัดนี้น่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ยายหนอมว่าสิหัวใจหยุดเต้นเลยพี่น้องถากลงมาเข้าช่องว่างพอดีพอดีเออมาแม่นคักแท้พี่น้องจ๋ามาแม่นคักแท้เข้าหม้องช่องว่างตรงกลางระหว่างต้นน่ะจ้ะเพื่อนๆถากใบลงไปเบิดเลยก็เลยอ่าได้อันนั้นออกได้ เอากรรไกรมาหนีบออกให้เพิ่นขึ้นใหม่จ้ะเพื่อนๆเหลืออยู่เหลืออยู่อ่ากิ่งหนึ่งเหลืออยู่ข้างทางนี้จ้ะเพื่อนๆจ๋ายายหนอมแล้วว่าสิให้ว่าซะเพื่อนๆแต่ว่าก็สิเฮ็ดจั่งใดนะก็อ่าทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ๋าค่ะพี่ๆน้องๆเฮาทุกผู้ทุกคนยายหนอมก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า